ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงสัปดาห์เนี้ยสัปดาห์หน้าเนี้ย4-10 ตุลาคม บอกก่อนว่าเป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องจุกจิกไม่สบายใจเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยตั้งแต่วันจันทร์เลยจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องเงินเข้ามา ระมัดระวังนิดนึงนะจะเจรจาอะไรกับใครเรื่องเงินเรื่องทองดูดีๆมีโอกาสเสียเปรียบหรือว่า มีปัญหาเรื่องเงินทำให้เรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจนะวันจันทร์เลยนะครับ ข้ามไปถึงวันพุธนะวันพุธมีโอกาสจะขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือเราแผนอะไรไว้อย่างหนึ่งมันไปอีกอย่างหนึ่งแปลกเว้ยแทนที่มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไม่เป็นไปเป็นอีกอย่างหนึ่งแพลน แบบนี้พอไปทำจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของงานใครที่ตกลงอะไรกับเราไว้ตกลงไว้อย่างหนึ่ง จริงๆแล้วมันไปอีกอย่างหนึ่ง ทำให้เราหงุดหงิดไปดูเถอะนะวันพุธนะแล้วก็อีกวันหนึ่งที่ไม่ค่อยโอเคก็คือวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ย อาจจะมีเรื่องจุกจิกขัดแย้งปากเสียงก็ได้ นะคู่ผัวเมียสามีภรรยาวันหยุดสุดสัปดาห์อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ระวังนะวันอาทิตย์นะครับวันที่10 ตุลานะ นอกจากนั้นแล้ววันที่ซินแสหมิงไม่ได้กล่าวถึง ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับไม่เสียหายหรอกก็จะมีแค่จันทร์พุธแล้วก็อาทิตย์เท่านั้นเองที่ไม่ค่อยดีนะครับ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพฤหัสได้โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับส่วนดาวเจ้าตัวคุณนั้นคือดาวพุธยังคงครองอยู่ในตำแหน่งที่ดีครองอยู่กับดาวอังคารครองอยู่กับดาวอาทิตย์นะสติปัญญาเรื่องงานยังถือว่าคุณยังดีอยู่ นะครับยังมีไอเดียความคิดใหม่ๆในทางที่ดีพูดง่ายๆคือไอ้ส่วนที่ขัดแย้งก็ขัดแย้งไปส่วนไอเดียใหม่ๆของเรานี่ถือว่าเป็นผลประโยชน์ผลพลอยได้เราอาจจะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของงานและไปทำแล้วมันมีโอกาส success ขึ้นในสัปดาห์ถัดๆไปก็ได้นะครับ เรื่องการเงินนะครับวันจันทร์เป็นวันที่ไม่ดีเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วส่วนวันที่ดีคือวันศุกร์นะวันศุกร์ เจรจาอะไรเรื่องผลประโยชน์ชาวมิถุนนะให้ไปเจรจาในวันศุกร์ ดีกว่าแยะ นะครับถ้าไปเจรจาวันอื่นดูเหมือนกับมันจะไม่ค่อยสำเร็จหรอกโดยเฉพาะวันจันทร์กับวันพุธถ้าเจรจาวันศุกร์ก็ดี นะครับส่วนในเรื่องของความรักนะ <coughs> ถ้าไม่นับวันอาทิตย์นะโอ้ยโทษครับถ้าไม่นับวันอาทิตย์วันเดียวนะ นอกนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ใครที่ จุกจิกขัดแย้งคุยไม่ค่อยรู้เรื่องไม้เบื่อไม้เมากันมาก่อนหน้านี้ <coughs> พอวัน เข้าสัปดาห์นี้นะครับพอวันอังคารพฤหัสเสาร์อะไรไปแล้วก็แฮปปี้ขึ้น นะชาวมิถุนต้องพยายามระมัดระวังคำพูดตัวเองนิดนึง เพราะดาวเจ้าตัวคุณมันไปอยู่กับดาวอังคารและดาวอังคารก็ไปอยู่กับอาทิตย์บางทีไอ้คนมิถุนเนี่ยมันเป็นคนสองอารมณ์อ่ะบางจังหวะอารมณ์ดีมันก็คุยดีอ่ะอารมณ์เสียมันก็พูดจาไม่ดีอ่ะ มันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งได้ง่ายเหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกในความหมายมันไม่ได้หมายมันจะไม่ได้หมายถึงการขัดแย้งอะไรนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะเป็นไปได้นะครับจะไปเจอคนที่อายุมากกว่าเช่นไปเจอพ่อม่าย แม่ม่ายที่อายุมากกว่าก็เป็นไปได้ นะดาวที่เดินแบบนี้นะครับแต่ความรัก จะเป็นความลับนะเปิดเผยยากนะครับโชคดีมิถุนทุกท่าน
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี